กะจะ Gssspotted
ใครแม่ง เป็นคนคิดว่าเราอยากจะเล่นเกมนี้วะ เกมขับรถชิวๆหัวกูร้อนจีเลยหรอม <laughs> ผมถามแค่นี้แหละ ทักษะในการขับรถแบบนี้ ใช้กับรถจริงๆได้ปะ ที่ผมที่ผมได้เรียนรู้ในวันนี้ ว่ากูเรียนรู้วิธีการขับรถ เกียร์กระปุกมากกว่าวิธีการขับขนส่งของอีก แม่งเหมือนแบบเกียร์กระปุก simulator ได้ใช่ไหมดี <laughs> ดีดีดี แม่งเปิดแบบนี่ได้ป่าวะ ถ้าแม่งเปิดพวกแบบ The Shock ไปได้ด้วยนี่จะปั่นสัตว์เลยผมเห็นว่าก็ชอบฟังกันมากเลยไอ้พวกแบบคนขับรถอะไรอย่างเงี้ยชอบฟัง The Shock กันมากเลยถ้ามันเปิด The Shock ย้อนหลังมาเปิดแบบเราฟังไปด้วยแล้วก็ขับรถไปด้วยนี่แบบ เหมือนเลยไอ้เหมือนเลย เดี๋ยวไปหาหมวกแบบแบบพี่พี่ที่คนขับรถลุงพลอย่างเงี้ย หมวกแบบหมวกปีกข้างหน้า เอาธรรมะไปก่อนได้ปะ <laughs> มีมีมีธรรมะที่เราฟังได้แบบไม่ไม่ไม่ธรรมะที่มันฟังแล้วไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ <laughs> คือ ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจเหรอไอ้เหี้ยเปิดหรือว่าเปิดช่องทำมันเปิดได้ปกติวะแบบธรรมะเรดิโออย่างเงี้ยนะที่แบบว่าไอ้ช่องทวิตเหรอ ที่แบบที่ตอนนั้นมีคนดูอยู่แค่คนเดียวคือกูแล้วแบบสักพักก็มีคนดูอยู่สองคนคือมึงกับกู ใช่ปะ จริงด้วยไอ้เหี้ย
งวดรถมาอีกแล้วงวดบ้านอีกแล้วใช่ไหม ไวมากเลยใช่ไหม บางอย่างก็เหมือนไวนะแต่บางอย่างรอรอเมื่อไหร่เราจะสิ้นเดือนทำไมล่ะโยม เอาจิตไปไว้ตรงไหนโยมแล้วกำหนดต้นจิตทันไหมล่ะ
ที่รัก
กำหนดต้นจิตทันมันก็จะไม่
พี่ไม่พี่ไม่กลับบ้านนะ
หลงละเลงหรือว่า
พี่ไม่กลับบ้านนะ
ไม่ดีใจเมื่อได้ดีหรือไม่เสียใจเมื่อประสบกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา
อย่าถามว่าทำไม สงสัยอะไรพี่ทำงานเออ
ก็จะระงับยับยั้งชั่งใจเพราะเราได้ต้นจิตนี้เอง
เสียงใคร เสียงพระพี่ก็เปิดวิทยุพระพระฟังประจำ
ต้นจิตคือต้นเทียนต้นธรรมต้นปัญญา
อะไร จะบอกว่าพี่ไม่ใช่คนธรรมะธรรมโมเหรอ
นั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่
อ๋อน่ะเดี๋ยวไม่เป็นว่าพี่กลับตอนเช้าพี่กลับตอนเช้าเดี๋ยวพี่วิ่งรอบเดี๋ยวพี่วิ่งรอบเดี๋ยวพี่รีบกลับตอนเช้า
คนอื่นจะมาชื่นชมเราว่า กลุ่มคนที่ชนะโรค กลุ่มคนที่มีจิตใจเสมอไม่ประมาทในชีวิต
อืม แป๊บนึงครับ
และไม่ประชดชีวิต
ม้วนยาก่อน
ไม่มีกำไรและไม่ได้ขาดทุน
ม้วนยาม้วนยาม้วนยา
แต่ว่าเป็นบุญล้วนๆอยู่ตรงที่เราคิดดีพูดดีทำดีนี่แหละ อย่างเงี้ยนิโยม
อืม
แล้วคนอื่นเขาโอ้โหหวาดระแวงอย่างนั้นอย่างนี้กันเราก็ มองทุกสรรพสิ่งให้เป็นธรรมชาติเถอะโยม นะ เหมือนบางวันอาตมาภาพก็ไลฟ์สดทิ้งให้ดูต้นหมากรากไม้บางทีให้เฝ้าวัด มีเสียงนกเสียงกาให้ฟังไป อย่างนั้นแหละเรียกว่าดูธรรมะ อ๋อบุญนี่มันให้ให้ความดีอย่างเดียวนะให้มีผลเป็นสุขอย่างเดียวเนาะบุญเนี่ยเออดี เห็นไหม ถ้าเราดูได้อย่างนี้เนี่ย มันจะไม่ไม่มีตรงไหนเลยว่าที่ว่าทุกข์โยม ผอ.อาจารย์หนุ่มนะมณโอกาสนี้ในฮีตสิบสองคลองสิบสี่เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการจารึกบันทึกทุนบันทึกบุญบันทึกคุณงามความดีของพุทธศาสนิกชนขอบุญกุศลท่านทั้งหลายที่ติดตามรับชมและติดตามรับฟังผู้หนึ่งผู้ใดใครที่ติดตามพอเคยสร้างบารมีกันอยู่บ้าง
พี่ครับพี่ครับขี้บุหรี่หล่นใส่หัวผม
ขออธิษฐานให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นมาร่วมสร้างบารมีร่วมกัน
โทษทีน้องโทษที ไม่เห็นว่าอยู่แล้วไม่รีบไปดีก่อนนะ
ธรรมภาพขอสมมติเอาที่วัดปากดงเป็น
เนาะ
แดนแห่งการ สั่งสมบ่มความดีแล้วก็เป็นการเป็นแดนแห่งสุขีที่จะพิจารณาธรรมะ ให้ทะลุปลุกโปร่งได้ได้บรรลุธรรมกันในปัจจุบันชาตินี้เพราะเรากำหนดต้นจิตให้ทัน
โอ้โหมืดชิบหายเลย
ภาวนาเหมือนไม่ภาวนา
เพิ่มไฟยังไงวะเนี่ย
รู้เหมือนไม่รู้นี่แหละ
โอ้โหมืดเกินเปิดเพิ่มไฟไงวะ
ก็ขอเรียนเชิญแล้วก็อธิษฐานจิตไปตามนี้เนาะ
อ๋อเจอแล้ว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 
ผู้ใดใครที่ สร้างบุญญาบารมีเก่าก่อนเป็นครูบาอาจารย์ก็ดีหรือว่าตนาสาธุบุญ อนุโมทนาโยมดารณีโตสุขโยม หลายคนหลายท่านที่มี powerpoint ขึ้นอยู่เสมอๆนะ
สองร้อยเมตร ถึงจุดพักรถ
ก็ขออนุโมทนาที่ขาดเสียไม่ได้คือโยม
เราไม่ต้องพัก น้ำมันเติมมาแล้วเนอะ
อ่อนอนงพงไทยศรีกุล
เฮียที่นั่นเติมให้โชคดีไปนะ
โยมแม่แก้วโยมแม่เล็ก
แย่กว่านี้
โยมนรงเดช
พี่ครับวันนี้วันเกิดผมครับอวยพรหน่อยครับ
เฮ้ยใครเหรอ ใครพูดชื่อพ่อกูวะ
ที่ได้เอ่ยบ้างไม่ได้เอ่ยบ้างก็ขอแผ่บุญให้ทุกคนทุกท่านเนาะ
อ๋อพระพระพระ กูว่าล้อชื่อพ่อขับรถไปนะขับรถนะพระนะ
ก็ขอสมมติยุติลงตรงไว้ที่ยกสุภาษิตเบื้องต้นว่า
ตะลงเดชนั่นชื่อพ่อกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นัตถิปัญญาสมาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีสุขเสมอด้วยเวลา
เอ้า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 เอาอ๋อมันอยู่ด้านนี่เหรอมันอยู่นี่เหรอ <laughs> ผิดเลน
ขออนุโมทนาอันหนึ่งอันใดที่ผิดพลาดพลั้งเผลอก็ขออภัยโยมส่วนใดที่เป็นบุญเอาไว้ก็
ผิดเลนผิดเลน
มีใครผู้ใดบ้างหลายคนหลายท่านอยู่โยมนาลีนะ สาธุบุญแล้วละก่อนหลับไปในคืนนี้ขอท่านทั้งหลายจงตั้งดวงฤดีไว้ให้มั่น นึกถึงบุญคุณงามความที่เราทำมา ทั้งความดีทั้งวัน จิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้วก็แผ่ผลเป็นอภัยทานอิทังโนยเตนังโหตุสุกิตาโหตุยตโยเดชะบุญค่า เดชะบุญอาตมาภาพและบุญของโยมผู้ติดตามรับชม ทุกอย่างธรรมาฟ้าดินเป็นพยานอาตมาภาพขอตั้งกรณีจิตอธิษฐานอุทิศแผ่ผลบิดรมารดาปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์บุพการีชน ญาติมิตรเพื่อนบ้านลูกหลานทุกคนจงได้รับผลกุศลทั่วหน้าเจ้ากรรมนายเวรก่อกรรมทำเข้มจ้องเวรกันมา โปรดจงรับรู้อนุโมทนาชาตินี้ชาติหน้าอย่าจองเวรกัน สัพเพสัตตาสัตว์โลกเกิดมาแตกต่างสายพันธุ์รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันทั้งนั้นจงเห็นใจกันอกเข้าอกเรา อินพรหมยมยักษ์เทพาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่ามาอนุโมทนาบุญเรา สงสารนันนาวจงทั่วกันเถิดขอเจริญพร
ขอบคุณนะคะ
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยพระปัญญาพุทธวิสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เองพระองค์นั้นผู้เป็นของพระพุทธศาสนา
เอาไงพี่ เอารถส่งของ
สุปมัสดุพระพุทธศาสนายุคการจำเดิมแต่
แทงบอล
พระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เสียไปวันก่อนหน้านี้เอง เออ
พรรษา
ใครบอกว่าไทยแม่งจะชนะวะ
สุรทินที่ สามสิบ
สู้เขาไม่ได้เลย
มิถุนายนพระพุทธศักราช
เสียไปแล้วเด้
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ไม่เอาไม่เอาผมไม่แทงด้วยหรอกพี่
พุทธเป็นบริวาร
เอาเลย
แรมหกค่ำเดือนแปดปีฉลู
แต่สี่ร้อยที่พี่ยืมผมไปคราวที่แล้ว
ปัจจุบันสมัย
ฮัลโหล
นับได้ด้วยประการฉนี้
โอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ขอโอกาสมายังพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลปัจจุบันดีโดยมีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ทั้งหลาย เป็นต้นเป็นประธาน ขอความงอกงามไปบุญในความสามารถปฏิบัติเพื่อพระพุทธเจ้าต่อศาสนิกชนท่าน
เชี่ยวตกใจหมดเลย ไอ้บ้าเอ้ย
ผู้ชม ที่เป็นของเราเจ้าประจำ
ฟังพระอยู่ เพราะว่า
แล้วก็เป็น
ไผมายืนอยู่ตรงนั้น
ญาติโยมที่แวะเวียนมา
ใครมันจะมายืนอยู่
ให้กำลังใจตลอดทั้ง
กูฟังพระอยู่นะเว้ยเฮ้ย
ในส่วนของ YouTube ไลฟ์สด
ไม่เกรงใจพระที่พูดว่าเกรงใจแม่ยานางกูหน่อยแม่ยืนกันหน้านิ่งเชียว
ในรอบ วัน ในรอบอาทิตย์ในรอบเดือน
ทำอะไรกันกลางค่ำกลางคืน
ซึ่งไปดูหลังบ้านแล้วก็ หลาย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 พันหลายหมื่นอยู่ ขออนุโมทนาสาธุ ทุกคนทุกท่านที่ กดติดตามกดกระดิ่ง subscribe
กดติดตามกดกระดิ่งกด
แจ้งเตือนไว้
subscribe
ในส่วนของ YouTube ไลฟ์สดนะ
เอ้ย หลวงพ่อ
บินทลาขยันออกไปหากิน เราในฐานะพุทธศาสนิกชน
ไอ้หนุ่มตาโตเยิ้มเยิ้มนะมาตรวจในด่านหน่อยง่วงหรือป่าว
จะ เดี๋ยวก่อนอยู่แล้วก็ตื่นแต่ดึกแต่เช้า
อะไร
เพื่อขัดเกลาจิตเป็นนิจสิ
ตาเยิ้มๆอะไร
แสวงหาธรรมองค์พระสัมมาเป็นอาจิน
มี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 
อย่าช้าชักจะเกินการสุดแก้ไข เพราะบางคนอาจตายก่อนถึงวัย
เอาปากเสียปากเสียสารพระเอาไม่ใช่ครับ
มรณะภัยนี้ไม่มีรอไม่ต้องรอ
อ๋อเขาสอนเขาสอนลืมลืม ว่าปากเสีย
เพราะว่าเป็นมนุษย์แสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ชม พุทธศาสนิกชนเปิดทวิตเตอร์ไลฟ์สดที่สำคัญก็คือ เปิดใจไลฟ์สด
เปิดใจไลฟ์สด
ในนามของวัดป่าพงตำบลหัวเขาอำเภอบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
สาธุอนุโมทนาธุครับผม เปิดใจไลฟ์สดที่ผมเห็นด้วยนะครับ
อาตมาภาพจันทโชโตภิกขุ
หลวงพ่อพูดจริงนะ
พระกุสุนทรจันทโรภาส
คนเราแม่มีเปิดอะไรไม่สำคัญเท่ากับเปิดใจ
อยู่กับท่านในวาระโอกาส ธรรมะที่จะสาร
ไลฟ์ทั้งทีเราเปิดใจกัน
เป็นประจำทุกวัน
ความตั้งใจอนุโมทนาสาธุ
เรียกว่า สดทั่วไทย สามารถติดตามเนี่ยมันมี น้ำชุบอยู่ นั่นคือกว่าจะมีที่มาว่า กว่าจะเป็นแม่น้ำปิงวังยมน่านมันก็ออกจากต้นไม้เล็กๆอย่างนี้แหละรากไม้เล็กๆน้อยๆนี่แหละ จากป่าเขาลำเนาไพรจากที่นั่นที่นี่เหงื่อตกออกใต้ฉันใดก็ดี ไม่เคยมาใช้ไง ถ้าจะทำบุญถ้าจะใช้ก็ต้องแสวงหาเพิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดเข้าตรงไหนวะน่ะ
รับจ้างเพิ่มประหยัดเพิ่ม ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนและคนอื่นเดือดร้อน บอกเก็บอย่างนั้นจริงๆโยมสาธุอนุโมทนาในความภาคเพียร
อ้าวชิบหายแล้วเฮียแล้วกูเข้าไงอย่างเงี้ย อ่า
นั่นคือบุญที่ทำได้ยากมากสักเท่าใดเนี่ย
เข้าตรงไหนวะเนี่ย นาเปิดได้เองวะเนี่ย
ที่เคยปรารภกับท่านทั้งหลายในครั้งเก่าก่อนนั้น
โอ้ไม่รับสายด้วย
เราก็ต้องรู้ว่าการให้ของเราเนี่ย
บากกูอีกทีนี้เข้าไงวะเนี่ย
เป็นการให้ที่ยังเกื้อกูล
เฮ้ย โอ้โห
ต่อสังคมที่
เฮ้ย
ถ้ามันเล่น วี อาร์ ได้นี่โคตรสุดเลยนะ
น่า
แม่งเอ้ยเฮียไม่ดูเลยเอาโอ้โหแล้วรถกูไปคาบอะไรมาด้วยวะเนี่ย
จะเอาเป็นแนวทาง ได้ ดังนั้นครับว่า แสง
เอาละขับชนแล้วหนีด้วยเหรอ
ธรรมยามเช้าเนี่ย
นิ่งอีกนิ่งอีกเฮ้ยเฮีย
ต้องสอดส่องเข้าไปที่ใจให้ได้นะโยม
ขับรถอย่างนี้ได้ไงวะ กลางค่ำกลางคืนนะดูหน่อยเอาเอาไปไหนอะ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 
ก่อนที่จะไปทำงาน ในวันนี้ จะตั้งดวงฤดีไว้ให้มั่น
เฮ้ย เฮ้ย
นึกถึงคำสั่งสอนที่พระสอนมาทั้งวัน
โอ้โห คนหนีกันอย่างนี้เลยเหรอ
จิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้วก็จะแผ่ไป
ใครเขาสอนให้ มา
จะตั้งใจทำงานแผ่เมตตาให้คนอื่นตั้งรักชื่นเกลียดชังแต่ครั้งไหน จะตั้งหน้าทำดีมันต่อไป จิตสดใสใจสดสวยด้วยการแบ่งปันนะ
อ๋อ
อาจจะแปลงบ้าง ผิดเพี้ยน
ไม่ไม่จอดละไม่จอดละ
จากต้นฉบับมั่งอะนะ
ไปไวละ
นั่นหมายถึงว่า แสงแห่งการนำมาซึ่ง ความอยู่ดีมีสุขของคนแต่ละบุคคล สองให้กับเปรตอสุรกาย สามให้กับ ภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์เรียกว่าภพภูมิท่านอาศัยอยู่ในครรภ์ของมารดานานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเลยนะโยม
ทำไมไม่ขึ้นวะเนี่ย
เรียกว่าท่านอยู่นานถึงจอจอเลยนะ
จอจอคืออะไรวะ เดี๋ยวเจ้า
จอจอแปลว่าอะไรท่าน
อุ้ยอุ้ย
อยู่นานถึงเจ็ดปี
โอ้โห
แล้วก็จอสองอ่ะ
โอ้พระท่านฟังอยู่ด้วยชิบหายแล้วกูเออ
เจ็ดเดือนหรือจอสามล่ะเจ็ดวันโยมจอจอ
โอ้
ใช่ ขอพระนางสุปวาสา พระราชธิดาแห่งพระเจ้ากรุงโลกิยะ จงเป็นหญิงมีความสุขปราศจากโรคาพยาธิ
อ่า
ผู้หาโรคมิได้เถิด
ปิดวิทยุหน่อยปิดวิทยุหน่อย โอ้ย ต้องขอบคุณพระท่านจริงๆนะ ทำเรากลับมาถึงที่นี่ได้นะปิดวิทยุเรียบร้อย ไอ้ไอ้ฟองสบู่เช็ดรถให้เฮียด้วย อืมเดี๋ยวเฮียจะกลับไปหาเมียละเช็ดรถให้เฮียจัดการให้เรียบร้อยนะ อืม เก็บนู่นเก็บนั่น ไอ้ที่พังๆข้างๆก็ปล่อยไปเก็บทิ้งไปเก็บทิ้งไปไม่ใช่หน้าที่เราแต่เฮียขออ่านอีเมลก่อน ร้านเดิมป้าเฮียก่อนกลับเอ้ยรู้ใจเฮียจริงๆเลยบอล อย่าบอกใครเลยนะอย่าบอกใครนะร้านเด็ดของเราสองคนนะ บาร์พรีพรี หืม เอ็งจะไปบอกใครปะเนี่ยฮะไอ้บอล บาร์พรีพรีนะเจอกัน นี่กี่โมงละ ตีสองเจอกันตอนตีสามบาร์พรีพรีนะ กูเอาคนเดิมนะกูเอาเฮียหลามนะ อย่าคิดมาแย่งกู เกมดีเกมดีไว้ค่อยมาต่อกันในวันอื่นนะ หารถสวยๆสักคันนะแล้วกูไปขับชนคนแล้วกูก็เลิกเล่นนั่นแหละประมาณเกมนี้ หารถสวยๆสักคันแล้วก็ลองไปขับทับคนที่มันอยู่ข้างทางดูสักทีดูดิมันตายหรือเปล่า แล้วก็พอมันตายแล้วก็หนีความผิดโดยการย้ายประเทศลบเกมทิ้ง ดีจริงๆ